สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้เราจะมาลองเล่นเกม Cloud Climber นั่นเองเป็นเกมฟรีนะฮะ ลองไปหาโหลดได้ใน Steam นะฮะ พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่อยู่ในโลกโลกาวินาศนะฮะ แล้วเหมือนกับว่าตัวผู้ชายคนนี้ดันติดแงกอยู่ใน อ่าสถาปัตยกรรมบางอย่างที่เป็นลักษณะเหมือนกับหอสูงเสียดฟ้าอย่างที่เห็นข้างหลังเราเนี่ยแหละฮะ แล้วชายคนนี้เราต้องต้องแก้ปริศนาว่าเขาสร้างสิ่งนี้ไปทำไมนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเกมนี้มันยาวเท่าไหร่นะฮะ เราก็จะลองเล่นไปดูก่อนนะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเลยลุยกันเลยดีกว่า ไป วิสไตล์แบบนั้นเหรอ cel shade เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอเค เราลุกขึ้นมาแล้ว คือ
Another day has arrived.
อีกวันหนึ่งมาถึงแล้วสินะ
I'd best get my water before going to work.
สงสัยต้องไป หาน้ำก่อนแล้วค่อยไปทำงาน ไปทำงานด้วยนะ เฮ้ย แสดงว่าเราเราทำงานที่นี่เหรอ เนี่ยคุณผู้ชมดูดูสไตล์ อารมณ์แบบอ่า ภาพวาดแบบดินสออะใช้ดินสอวาดฝนฝนเอาอะเฮ้ยเจ๋งดีอะ เดี๋ยวลองดูสิกุญแจ โอเค แล้วก็กด อันนี้ อันนี้ประมาณอ่า อ๋อของไดอารี่ของสแตน หน้าที่หนึ่งสี่แปดเก้าโอ้โหยังเยอะ บอกประมาณว่าฉัน ฉันอาจจะต้องไปยังตึกข้างๆในอนาคต แต่เท่าที่รู้ก็คือว่ามีคนสร้างคนอื่นๆเนี่ยพยายามให้ประตูทางเข้าทางเข้าสะพานเนี่ยล็อกไว้ ฉันเจอกุญแจอยู่บนโต๊ะที่อยู่อยู่บนยอดสุดของตึกของเรา เนี่ยไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี่เอง อ่าเมื่อเมื่อฉันกำลังจะไปเอาอ่าเสบียงไม่ได้ไปที่นั่นมาสักสองสามวันแล้ว ก็เลยฉันก็เลยอยากจะเช็คว่ามัน มันปลดล็อกแล้วถูกปลดล็อกแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดอ่าหอคอยอื่นๆเนี่ยว่างแล้วเนี่ย ฉันอาจจะ ข้ามไปเพื่อที่ว่าจะได้ไปอยู่ได้ อารมณ์ประมาณอารมณ์ประมาณว่าตึกตึกหนึ่งมันเหมือนกับมันเป็นที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วประเด็นคืออาจจะเป็นไปได้ว่าตึกแต่ละตึกมันน่าจะเชื่อมกันอยู่อ่า โอเค อ๋อนี่ไง เออได้น้ำละโอเค เดี๋ยวดูสิไม่มีอะไร โอเค Holy shit
Construction on the last tower stopped weeks ago.
อ่าการก่อสร้าง
I can only assume that
ตึกสุดท้าย หยุดไปแล้ว
the builders have met their fate by now.
มา ให้เดาว่า
I believe it's safe enough for me to go and continue building higher yet from where they left off.
ให้เดาว่า นัก คนสร้างคน อื่นคงหายไปตามกาล เวลาแล้ว เชื่อว่าที่นี่ก็น่าจะ
I need to travel across the other two towers to get there, but I'm sure I can find a way.
อ่าปลอดภัย มากพอนะฮะ ฉันต้อง อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าเขาต้องการไปยังตึกอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะฮะ เออ ก็คือตึกตึกนี้ใช่ไหม อ๋อ เอ๊ะเราจะไปยังไงวะเนี่ย Holy shit เฮ้ย ไม่ธรรมดาฮะ อารมณ์มันอารมณ์มันเหมือนกับโลกโลกยุคยุคอ่าโลกหลังโลกาวินาศอ่ะ แล้วประเด็นคือเราอยู่บนหอคอยแบบฮะตรงนู้นมีอีกเหรอ เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป นี่เป็นหอคอยที่ ทำจากอิฐแล้วก็ไม้นะฮะแต่ว่าด้วยลายเส้นที่เป็นแบบดินสอวาดอย่างเงี้ยเราก็ต้องคาดเดาอีกทีว่าวัสดุเป็นอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวขอดูที่นี่สิโอ้โห อันนี้คือ พวกอิฐพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยเออ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดทั้งสองทางไว้ก่อน ประเด็นคือว่าเราเอาน้ำไปไว้ที่ไหนวะไปไว้ข้างบนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนะ โห นี่ถ้าสมมติว่าเอาพวกหอคอยพวกนี้ไปสร้างใน Scrap Mechanic จะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> แหลกแน่ๆเลยเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง อันนี้เป็นยอดล่าสุดใช่ไหมเออ ไอ้เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ เนี่ยอารมณ์ประมาณว่าข้างล่างอ่ะน่าจะกลายเป็นแบบ ฝุ่นผงเป็นฝุ่นละอองแบบสารพิษไปแล้วอ่ะเราก็เลยต้องมา สร้างตึกเพื่อที่ว่าจะได้หนีจากฝุ่นหมอกพวกนี้นะฮะเออเชื่อละ โอเค กุญแจไปยังประตูอ๋อ ประตูสะพานใช่ไหมโอเค bridge door เออแล้วเราไปทางไหนต่ออันนี้เราปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ <laughs> เหมือนกัน รู้สึกว่าตรงนู้นจะมีกระเช้าด้วยนะฮะตรงนี้เออนี่ไงเนี่ยอ๋อสะพานตรงนี้โอเคเดี๋ยวลองไปละ ไหนดูซิไป เอ๊ะไปไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อนี่นี่นี่ ไดอารี่ของโจอี้หน้าที่สี่ร้อยยี่สิบเหรอ ฉันอยู่ก่อสร้างมาตลอดทั้งวันเลยอยู่กับเบอร์นี่อันนี้มันอันนี้คำพูดถึงเรื่องการทำงานที่ว่ามันต้องดื่มน้ำตลอดเวลาตลอดการสร้างอย่างเงี้ยเออก็เลยต้องต้องคอยล็อกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะล็อกล็อกถังเก็บล็อกกล่องเก็บน้ำไว้ตลอดเวลาเพื่อที่ว่า อย่างน้อยน้ำมันจะได้ไม่ปนเปื้อนเออโอเคโอ้โหแสบตาเหลือเกิน อันนี้รู้สึกว่าเราต้องเดี๋ยวเข้าห้องนี้ใช่ไหม อ่าโอเค ได้ละอ๋ออันนี้ก็จะมีเตียงนอนอยู่ งี้ มีหน้ายิ้มด้วยโอเคเดี๋ยวเราดูอันนี้กัน อันนี้เป็นไดอารี่ของเอ็ดนาเพจสามสิบหกเลยเหรออ๋ออันนี้เขาพูดถึงครบรอบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปีของหอคอยของเราอ๋อโหร้อยปีแล้วเหรอจริงดิ อันนี้สร้างมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วใช่ไหมแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าก่อนก่อนหน้านี้สองร้อยปีอ่ะเกิดเรื่องอันตรายอะไรยังไงบ้างอ๋อโอเค แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดอันตรายใดๆกับ
It's been quite some time since I was on the second tower.
กับคนในยุค เรา รู้สึกว่า
I haven't crossed this bridge since the builders became greedy and took the supplies that were meant to come to our tower.
มันก็ใช้ เวลาสักพักแล้วนะที่เราอยู่ ตึกที่สองเนี่ย
Just like all the other towers, its inhabitants quickly grew desperate and aggressive.
อ๋อ โอ้โห คนผู้อยู่อาศัยก็ เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
Now it stands empty.
แต่ตอนนี้กลายเป็นตึกร้างว่างเปล่าไปแล้ว อ๋อ ก็คือในสมัยก่อนอ่ะมันเหมือนกับว่า ตอนที่ตึกกำลังสร้างใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนกับมีคนแย่งกันแย่งกันในเรื่องของเสบียงอะไรเงี้ยจนต้อง ไล่ตีกันก็มีอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตึกเรานะมันมีตรงนู้นอีกเพียบเลยอ่ะโอเค เข้าดูต่อ อันนี้ ไดอารี่ของคายฉันรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึงไม่ไม่คาดคิดว่ามันจะมาถึงเร็วเร็วมาถึงเร็วมากอ่ะอันนี้เขาพูดถึงว่า ว่าจะต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่จะมีผู้คนเนี่ยจะบุกเข้ามาเข้าเข้ามา อ่าขโมยพวก supply อะไรอย่างเงี้ยขโมยพวกเสบียงต่างๆตามหอคอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันเหมือนกับว่า ไม่คิดว่ามันจะมาถึงไงเออคืออารมณ์ประมาณว่าพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยทรัพยากรมันก็ขาดแคลนใช่ไหมพอขาดแคลนปุ๊บมันก็เกิดการการ แข่งแย่งกันในระหว่างหอคอยเออ กลายเป็นว่าเราอาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่บนหอคอยนี้ก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นหน้าตาเป็นยังไงเนาะเออ โอเค อันนี้มีโหแทบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ อันนี้ลังนี้เราเปิดไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร โอเค ที่แน่ๆเป้าหมายเราคือเราต้องไปยังตึกนู้นให้ได้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้มีโน้ตอีก โอเค อันนี้ของเบอร์ท่าโอ้โห นาทีพันเก้าพันเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้าแล้วอันนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องซับเรื่องพวกเสบียงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันน่าจะสืบเนื่องมาจากไดอารี่อันก่อนนะที่ว่าแบบ supply มันน่าจะเริ่มร่อยหรอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าเหมือนกับรุ่นรุ่นปู่ย่าตายายเงี้ยก็ยังพูดถึงว่าสถานที่อย่างเงี้ยมันก็ยังดู มันก็ยังดูวิเศษอยู่สำหรับพวกเขาอยู่นะฮะ อ่า ก็คือเขาก็ยังคอยตามหาพวกอะไรนะ พวกแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยทั้งๆที่สถานที่เหล่านี้มันกลายเป็นพื้นที่รกร้างไปแล้วนะฮะเนี่ยดูดิ คือมันมีแต่ฝุ่นฝุ่นละอองทรายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือเชื่อแล้วแหละว่ามันเป็นโลก ที่แบบ
They installed a rope cart on this level to get to the third tower.
ล่ม สลายไปแล้ว อ๋อนี่เขาติด ตั้ง
I should be able to use it to get across.
เอออันนี้เขาบอกว่าเขาติดตั้งในส่วนของไอตัว รอกเนี่ย ไอพวกคานรอกอย่างเงี้ยไปยัง อ่าหอคอยที่สามอ่า โอเคเดี๋ยวเราก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูแถวๆนี้ก่อน นะ โอเค อ่าอันนี้ ไม่น่าจะมีอะไรฮะใช่ไหม เดี๋ยวเราลองไต่ขึ้นไปก่อน อ่าฮะ ขึ้นไปปุ๊บเจออะไร เจออะไร เจออะไร ไม่เจออะไรเลย โอเค อันนี้เรา อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหล่นลงไปนะ เพราะว่า เพราะว่าตัวเกมมัน เขาเรียกว่าไงนะ เรา ตัวเกมมันทำการบล็อกไว้แล้วนะครับ ไม่ให้เราหล่นใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ หล่นไม่ได้ โอเค เราสบายใจแล้ว <laughs> นึกว่า นึกว่าเราเผลอหล่นลงไปได้อะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค หมุนมา หมุนมา หมุนมาเรื่อยๆ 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 โอเค เออ เขาทำดีๆอ่ะ เนี่ย ขนาดเชือกยังเป็นแบบ เส้นดินสอฝนเลยอ่ะ เออ โอเค ไปแล้วจ้า โห เสียวอ่ะ
I could almost call this place beautiful if these dust storms weren't so suffocating.
เดี๋ยว อ่า เขาบอกว่า เขาบอกว่าเกือบจะเรียกที่นี่ว่าเป็น เกือบจะเรียกที่นี่ว่าแบบเป็นสถานที่แบบสวยๆงามๆแล้ว ถ้าไม่ติด ว่ามันมีฝุ่น
I hope I find what I'm looking for at the fourth tower.
ตรงนี้ เออ ฉันหวังว่าฉันจะเจออะไรสักอย่างในหอคอยที่สี่นะ เนี่ยหอคอยที่สี่อยู่ตรงนู้นนะฮะ แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่ไม่น่าจะยาวมากโดยท่าทางละ โอเค ฮาดัง ไดอารี่ที่หนึ่ง อันนี้เขาบอกเขาอารมณ์ประมาณว่าไม่รู้สึกเครียดไปมากกว่านี้อีกแล้วอะไรเงี้ย เออ เราน้ำกำลังจะหมด อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า supply ในการสร้างตึกเนี่ยก็เริ่มหมดแล้ว ก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคาวก็ ไม่ไม่ได้อยู่เคียงข้างกันแล้วอะไรเงี้ย อ่า นี่มันเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะที่เขาที่เขาพยายามแกล้งผลักผลักฉันตกลงไปจากหอคอยเนี่ย เออ เวรกรรม คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันเครียดเนาะ เวลาแบบทำงานอะไรแบบเนี้ยนานๆ แล้วมันแบบ พวกเสบียงอาหารก็ไม่มี พวกอุปกรณ์ก่อสร้างก็จะหมดร่อยหล่ออะไรเงี้ย อันนี้ของโจอี้ใช่ไหม อ้าว เมื่อวานนี้ ฮาดังตกตกลงไปจากหอคอย อ้าว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องที่น่าละอายมาก อ้าว เวรกรรม ไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นแหละ ชัวร์ อารมณ์ประมาณว่าเกิดเหตุ เกิดอุบัติเหตุที่ว่าไอ้ฮาดังที่เราอ่านจากที่เราอ่านจากโน้ตตรงนั้นอะตกลงไป อ่า มันก็เลยเกิดอาการเครียด มากขึ้นนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องหาทาง ทำลายในส่วนของตัวล็อก ไอ้ ไอ้กล่องที่ล็อกอะน่าจะกล่องของเขาอะเออ เพื่อที่จะเอาเสบียงมาใช้ต่ออะไรเงี้ย โห มันดู มันดูแรงแค้นมากอะอยู่นะ อุ้ยโน้ตเยอะมากอะ อ๋อ นี่ไงของเขาเพจห้าสิบเจ็ด ฉันก้าวข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้ ฮาดัง ฮาดังนี่คือแบบ react แบบสุด สุดติ่งเลย <laughs> ตอนที่ฉันไปยุ่งกับเขา ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันแกล้งทำเป็นโมโห แล้วก็เอาแขนซัดหน้าเขา อ๋อ แล้วก็ผลักเขาตกลงไปจากหอคอย รู้แต่ว่าฮาดังน่าจะชอบแน่ๆ ชอบตรงไหนวะ <laughs> โดนผลักตกลงไปได้ไง ชอบตรงไหนเนี่ย ก็คือสรุปว่าคาวเนี่ยเป็นคนผลักฮาดังลงไปจริงๆนะฮะ เมื่อกี้ โอ้โห ทำไมมัน dark dark โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อน เอ่อ โว้ว อันนี้เปิดไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปหอคอยที่สี่กัน
Looks like I'll need to fix this bridge.
อ๋อ เราต้องซ่อมก่อน Stack of plank อ๋อ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องหาอันนี้ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ หาไม้กระดาน โอเค อันนี้มั้ง อ่า นี่ไง โอเค เออ สะดวกดีอ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเราสร้างเลย โอเค สร้างหนึ่ง สร้างสอง สาม สี่ คลิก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  อ่า โอเค เรียบร้อย ได้เวลาเดิน ต่อ
It's hard to believe that I'm the last one here.
ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ที่นี่
I never thought it would end like this.
ไม่อยากเชื่อว่ามันจะจบแบบนี้
Makes you wonder what the whole point was in the first place.
อาจจะ อาจจะงงว่าที่นี่มันคืออะไรในในครั้งแรกที่เห็น อ๋อ ขนาดพระเอกเองก็ยังไม่รู้เลยเหรอเนี่ย Note of Ambition อ๋อ The Son of Silka เอ อันนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังหอคอยพวกนี้หรือเปล่าวะ อันนี้เขาน่าจะพูดถึงเรื่องของการเรื่องความคิดริเริ่มในการสร้างหอคอยพวกนี้ขึ้นมาเพื่อหนี เพื่อหนีอ่าพายุทรายพวกเนี้ย เออ นะฮะ โอเค อันนี้ไดอารี่ของดิวี่ อันนี้พูดถึงคนที่ชื่อว่า อ่า เควินใช่ไหม อ่า เขาบอกว่าเราเป็นเพียงผู้สืบทายาทจากผู้ยิ่งใหญ่ อ๋อ นี่ นี่คิดว่าตัวเองเป็นในนั้นเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเหรอ อะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ไหม แล้ว แล้วก็ให้ทุกคนเรียกเขาว่า Son of Silka อ๋อ เมื่อกี้ไง บุตรแห่งซิลคา เออ แปลกดีอ่ะ นี่คือ นี่คืออยู่ที่นี่จนเสียสติไปแล้วอ่ะเนี่ย My God โอเค เราขึ้นมาตรงนี้แล้วยังไงต่อ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเนอะได้คอนด้วย อ๋อ ได้เลื่อยด้วย อ่า ได้แผ่นไม้เพิ่ม โอเค แล้วเราจะไปทางไหนต่อ เดี๋ยวนะ เอ่อ เราต้องไต่ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ สร้างบันไดเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราสร้างขึ้นไป สร้างขึ้นไป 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 โอ้ย ติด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  โอเค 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 หมดจังหวะ เดี๋ยวดูสิ
This place really is beautiful,
สถานที่เหล่านี้สวยจัง
even with the dust storms.
ถึงแม้ว่าจะมีฝุ่นพายุฝุ่นก็ตาม
It's peaceful in a way.
มันก็ดูสงบดีเหมือนกัน
I've been working on that tower my whole life and never once stopped to appreciate what we'd spent our lives building.
ฉัน ทำงานที่หอคอยนี้มาทั้งชีวิต แล้ว เราไม่ เคย ได้ไม่เคยได้ไปไหนได้
I only looked up to the clouds, hoping we'd someday reach them so we could prolong our lives.
ใช้ชีวิตอะไรเลย เรามองแต่ เมฆหมอกพวกนี้ และคิดว่าเราจะประคองชีวิตได้นานแค่
Now that everyone's gone, I know any attempt I might make at accomplishing that would be futile.
ไหน ตอนนี้ทุกคนไปกันหมดแล้ว ฉันน่ะ
Rather than spending the rest of my life building a tower, maybe it's time I took a break.
ฉันก็คงเป็น คนเดียวที่ต้องทำให้มัน สำเร็จหรอ อ๋อ
It's been a long time, but
มันนานมาแล้ว
I think I'm finally done.
แต่ ฉันว่าฉันพอแค่นี้แล้ว เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ อ๋อ แล้วไป เอ๊ะ เสียงอะไรวะ ฮะ ฮะ ฝนตก เฮ้ย เชจบแล้ว <laughs> ไวมาก เฮ้ย โอเคเลย กลายเป็นว่า <laughs> กลายเป็นว่า อ่า พระเอกเนี่ย ก็คือพูดกับตัวพรรณนากับตัวเองประมาณว่าแบบ แบบว่าเราก็สร้างอะไรพวกนี้มายาวนานมากพอแล้วอะไรเงี้ย เราก่อสร้างมาทั้งชีวิตแล้วอย่างเงี้ย ก็เราเองก็อยากทำอย่างอื่นบ้างนะฮะ ในสิ่งที่เราอยากทำแต่ก็ไม่มีโอกาสสักที บวกกับว่าคนอื่นๆเขาก็ หนีหายตายจากกันไปหมดแล้ว ก็เหลือแค่เราคนเดียว ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะได้ อยากอยากพักผ่อนกับเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เพราะว่างานเขาน่าจะเสร็จแล้วล่ะ แต่ปรากฏว่าปาฏิหาริย์มีจริงก็ฝนตกเฉยเลย <laughs> นะฮะ เพราะว่าที่เนี่ยมัน ขาดอยู่เรื่องเดียวก็คือพวกอ่าน้ำอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาก่อสร้างพวกเนี้ยมันก็ต้องกินน้ำตลอดใช่ไหม เรื่องทรัพยากรน้ำมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง จำกัดมาก จำกัดสุดๆนะฮะ แล้วอยู่ดีๆก็เกิดปาฏิหาริย์ฝนตกเฉยเลย อารมณ์ประมาณว่า อารมณ์ประมาณว่าฟ้าเบื้องบนเขาคงอยากอยากจะต่อชีวิตให้กับพระเอกคนนี้นะ ให้ได้ใช้ชีวิตต่อไป ถึงแม้ว่าจะอยู่เพียงคนเดียวก็ตามนะฮะ ก็มันเหมือนกับสอนให้เรารู้ว่า ยังไงเดียมันสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันจะ ยากลำบากแรงแค้นสักแค่ไหน เพียงแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเรายังมีความหวังอยู่ในใจอย่างเงี้ย สักวันมันก็ต้อง สักวันมันก็ต้องมีความหวังนะฮะ เออ ประมาณนี้ หวังว่าจะสนุกกันไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเกม Cloud Climber นะฮะ ผู้ปีนป่ายในเมฆหมอกนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ